ถ้าเกิดใครดูแลรักษาเป็นนะครับ บอกเลยว่าใช้งานอยู่กับเรานะพี่ 5 ปี 10 ปีก็ไม่พังครับ มันทนจริงๆ สวัสดีครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ หมูทอดกระเทียมนะครับ ในสไตล์ร้านผม กระเทียมครับ หมูหมักนะครับ หมูที่ผมหมักแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ จริงๆผมมีสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปสูตรหมักหมูเอาไว้ให้ดูอีกรอบกันหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ผมหมักหมูเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียมพริกไทยครับ แต่สูตรของผมนะครับจะมีทั้งสองสูตรนะครับ จะมีแบบทอดกระเทียมแบบแป้งนะครับ ก็จะใส่แป้งนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวการตวงนะครับ การทำอาหารนะครับ เวลาเราจะทำอะไรเราพยายามหาอะไรที่มันตวงได้นะพี่เนาะ มันจะง่ายกับเราครับ เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย รสชาติมันจะไม่เพี้ยนนะครับ อย่างผมเนี่ยหมูทอดกระเทียมเนี่ยหนึ่งที่ก็คือ1กระบวยครับหนึ่งที่คือ100กรัมนะครับสองที่ก็คือ200กรัม อันนี้ผมใส่ไป2กระบวยก็คือ2ที่200กรัมนะครับ อันนี้ทำทานเองนะครับทำให้ดู ตั้งกระทะเหล็กของเรานะครับ ใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับ กระทะเหล็กเวลาเราจะทอดของนะครับ มันจะร้อนดี เพราะว่ามันกระจายความร้อนได้เร็วนะครับ แล้วคราวนี้เราจะวัดกันยังไงว่ากระทะเหล็กของเรามันร้อนหรือยังนะครับ เราลองใส่ลงไปสักชิ้นหนึ่งดูครับ ชิ้นไหนก็ได้ครับพี่ลองใส่ดูเลย อย่างถ้ามันเริ่มมีฟองขึ้นแบบนี้แสดงว่าอุณหภูมิน้ำมันของเราโอเคแล้ว แล้วไฟนะครับ จะต้องเป็นไฟที่ไม่แรงมากนะครับ ไม่งั้นตัวกระเทียมหรือตัวของที่เราทอดจะไหม้นะครับ กระทะเหล็กมันมีความร้อนไวอยู่แล้วครับ ยิ่งถ้าเกิดน้ำมันร้อนร้อนนะครับ เราใส่ไปปุ๊บตัวเนื้อสัตว์เรามันจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำมันเลยครับ การทอดของนะครับ พยายามทอดให้มันน้ำมันนะครับ พยายามใส่ให้มันท่วมนะครับ พยายามใส่น้ำมันให้มันท่วมเลย แล้วเราก็จะพยายามเกลี่ยๆหรือเกลี่ยๆมันนะครับ ให้ตัวแป้งมันไม่ติดกันเนาะ แต่ต่อให้แป้งมันติดกันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรแบบใช้แป้งอยู่แล้วนะครับ ของผมก็จะมีอยู่2สูตรครับ มีสูตรทอดแบบชุบแป้งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นที่นิยมมากในร้านผม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูหลังจากคลิปนี้นะครับ การใช้ไฟนะครับสำคัญมากในการทอดนะครับ มันจะวัดกันตรงความกรอบ ถ้าเกิดไฟแรงเกินไป ตัวแป้งมันอาจจะสุกแล้วมันอาจจะเหลืองจริงนะครับกรอบจริงแต่ข้างในไม่สุกนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เวลาเราทอดนะครับ พยายามคนอาหารให้มันมาเจออากาศนะครับ เวลาทอดเนี่ยพยายามคนบ่อยๆเราจะสังเกตว่าเวลาเราไปดูเขาทอดไก่ทอดอะไรเนี่ยทำไมพ่อค้าแม่ค้าถึงต้องคอยคนนะครับ เพื่อให้อาหารเรามันเจออากาศนะครับ มันจะทำให้อาหารของเรากรอบมากขึ้น แล้วก็ทำให้อาหารของเรามันไม่ไหม้ด้วยครับ เดี๋ยวเราตัดมาที่มันใกล้สุกเลยเนาะ โอเคครับแป๊บเดียวสุกแล้วครับ ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราทำกันเองที่บ้านนะครับ กระทะเหล็กมีความร้อนไวครับ กระจายความร้อนได้ดีนะ ข้อดีของกระทะเหล็กมีเยอะมากครับ ข้อเสียมีอย่างเดียว ดูแลรักษายากนิดหน่อย แต่
ยิ่งใช้งานยิ่งทนครับกระทะเหล็ก นี่ครับ สลัดน้ำมันออกให้ทั่วจะสังเกตเลยนะครับ ว่าไม่อมน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าก่อนขึ้นเราจะเร่งไฟแรงนิดนึงนะครับ นี่ไม่มีการอมน้ำมันแต่อย่างใดนะครับ แต่ถามว่าของทอดก็ต้องมีน้ำมันนะครับขอบคุณครับ
ขาดไปไม่ได้เลยนะครับข้าวผัดนะครับที่เป็นยอดนิยมสำหรับร้านผมนะครับ ก็คือข้าวผัดกุ้งครับ ข้าวเหมือนเดิมครับ500 ถึง 600 กรัมนะครับ1ปาดครับ2ปาดเลยครับ น้ำตาลทรายแดงครับสำหรับ2ที่ครับ1ครับ2ครับ ผงชูรสใส่ตามใจชอบเลยครับ ผงรสดีหมูนะครับ1ครับ2ครับจบครับปรุงแค่นี้เอง แล้วเราก็เกลี่ยน้ำมันไปให้ทั่วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ใช้ไฟแรงนะครับ แล้วเราก็จะเทน้ำมันนะครับออกนะครับ แล้วก็ตักน้ำมันเย็นขึ้นมา พอตักน้ำมันเย็นขึ้นมาปุ๊บเปิดไฟเร่งขึ้นมาหน่อยนะครับกระทะร้อนน้ำมันเย็นใส่ไข่ครับ คราวนี้เราจะคนไข่ให้มันสุกเลยนะครับ ถ้าเราไข่ไม่ได้ครับกุ้งนะครับกุ้งเราจะผัดสักระยะหนึ่งนะครับ พอให้มันสะดุ้งพอนะครับ ไม่สุกเกินไปนะครับ เพื่อเวลาเราคั่วอยู่ในกระทะมันจะได้ไม่แข็งนะครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันแห้งเติมน้ำมันหน่อยนะครับ อย่าปล่อยให้น้ำมันมันหมดนะ เดี๋ยวเราได้เดินกลับบ้านนั่นแน่นะครับคราวนี้เราก็ผัดกันเลยครับ พอเราปรุงข้าวแล้วครับมันจะผัดง่ายเห็นไหม ไม่ต้องมาเสียเวลาหยิบในการปรุงนะครับ เราก็บี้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 ข้าวนะครับที่เป็นก้อนๆนะ แล้วก็ผัดไปเลยครับ แล้วพอเราคั่วพอดีนะครับ เปิดไฟให้เหมาะกับตัวเรานะครับ บางคนเห็นผมเปิดไฟแรงแล้วเปิดไฟแรงตามนะครับไม่นะครับข้าวอ่ะไม่นะครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆเริ่มจากไฟอ่อนนะครับ วันแรกที่ผมหัดนะครับ ผมก็ไม่ใช้ไฟแรงนะ ผมก็ค่อยๆผัดไฟอ่อนนะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเกิดมันความมันมือนะครับ อยากจะผัดไฟแรงนะครับ ก็ลองดูนะครับ วันแรกนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ไม่ครับ <laughs> เพราะเรายังไม่รู้นะครับ จังหวะว่าควรแรงตอนไหนควรอะไรตอนไหนนะครับ ปึ๊บใส่ต้นหอมครับเปอร์เซ็นต์ครับพวกปึ๊บปึ๊บไปแล้วครับกุ้งกลายเป็นอาหารพื้นบ้านไปแล้วนะครับ <laughs> ปิดไฟได้เลยครับพี่ครับ ผักบุ้งไฟแดงนะครับ ผัก ใช้ผักบุ้ง100 กรัมนะครับ ตบพริกใส่2 เม็ดนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาลครับ1 ช้อนชานะ ผงชูรสครับ ตรงนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงรสดีหมูครับ ผมใส่แค่ปลายช้อนนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ คือเต้าเจี้ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะเห็นไหมเอ่ย ผักบุ้งไฟแดงจะขาดเต้าเจี้ยวไม่ได้นะครับเต้าเจี้ยว1 ช้อนชานะครับอย่าเยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ2 ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับ ประมาณ50 ml ตั้งกระทะเหล็กให้ร้อนครับสะบัดน้ำนิดหน่อยนะครับ หลังจากเราล้างเสร็จแล้ว พอกระทะเราแห้งนะครับ กระทะแห้งกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันครับ นี่ครับกิ้งให้ทั่วเลย ผักบุ้งไฟแดงนะครับ ผักบุ้งไฟแดงไฟต้องแดงถูกไหม เราก็จะเร่งไฟแรงหน่อยครับ แล้วก็เทน้ำมันออกนิดนึง อย่าโยนนะพี่ อย่าโยนตุ้มตุ้มไปเลยนะพี่ น้ำมันจะกระเด็นใส่นะครับ ค่อยๆเขี่ยลงนะพี่ แค่นี้เองครับพี่ง่ายๆ ผัดไฟแรงๆครับผักบุ้งไฟแดงจะอร่อยมากนะครับ มันจะมีความกรอบของมันอยู่นะครับ แล้วก็จะหอมเต้าเจี้ยวครับ